สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับโอค่ะ HoraHoro โอมากับดวงเช่นเคยนะคะ และในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีสิงห์ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกห้า นี้นะคะ เรามาเริ่มคำทำนายกันที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตำแหน่งอัตตะตัวตนของท่านในแนวทางความคิด ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยชาวราศีสิงห์เนี่ยอาจจะมีความคิดถึงเรื่องของการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันกับผู้อื่น ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการทำงานที่เรียกได้ว่าอาจจะต้องการคู่ขา หรือคู่คิดคู่ตัดสินใจคู่ลงมือทำซึ่งจะก่อให้เกิดประสิทธิผลและประสิทธิภาพในแผนการของคุณที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าสังเกตนะว่ายานพาหนะนำพาก็คือเรื่องของจักรยานใช่ไหม ในเรื่องของระยะเวลาเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลามากๆเลย มันถึงจะทำได้สำเร็จตามเป้าหมายตามแผนเอาไว้ได้ แต่มันก็เป็นการดำเนินไปอย่างราบรื่น มีคนที่เป็นผู้นำและมีคนที่เป็นผู้ตามทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของหีนะ ความหายนะ ความไม่ดีไม่งามปรากฏไพ่เกี่ยวกับเรื่องของความกระอักเลือด ฝังจิตฝังใจเกี่ยวกับเรื่องของคนที่รักเกี่ยวกับบทบาทความรุนแรงที่มันเพิ่งเกิดขึ้นกับเราได้ไม่นานนะคะ อาจจะมีคนที่เพิ่งทะเลาะกับคนรัก คนรักในที่นี้เนี่ยแปลได้หมดเลยทั้งคุณแฟนหรือว่าทั้งคนในครอบครัวคนที่คุณรักคนที่คุณแคร์ใจเขามากๆ แล้วก็ยังมีความแบบฝังจิตฝังใจเกี่ยวกับสิ่งที่มันแบบเฮ้ยคำรุนแรง หรือว่าการทะเลาะวิวาทอะไรในครั้งนี้เกิดขึ้นในใจของคุณอยู่ยังมีแผลในใจของเราอยู่นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของทนังคือเรื่องของการใช้จ่ายเงินในช่วงระยะเวลานี้นะคะ คือเกณฑ์การเงินช่วงนี้ก็เรียกได้ว่ารายรับมีเข้ามารายจ่ายก็ออกไปในทันทีค่ะ ช่วงนี้การเงินยังไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะคะ มีเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรค่อนข้างที่จะเยอะมาก เงินเดือนพอได้รับแล้วก็มีเหตุให้ต้องใช้ในทันทีเลย หรือว่าสำหรับใครก็ตามที่มีเรื่องของการแบบว่าเอ่อทำงานหาเงินด้วยตัวของเราเองเนี่ย ช่วงนี้พอรับเงินเข้ามาปุ๊บเนี่ยมีเหตุให้ต้องจ่ายเงินทันทีเลยนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของปิตาก็คือเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานของเรา ปรากฏไพ่เกี่ยวกับความเป็นครอบครัวในที่นี้มันแปลความหมายได้หลายอย่างนะ ก็ถ้าเป็นเรื่องแรกเลยก็คือคิดว่าการทำงานร่วมกับคนในครอบครัว การทำธุรกิจร่วมกับครอบครัวอันนี้ก็ถือว่าสามารถที่จะทำได้นะคะ ก็แค่อาจจะต้องแบ่งภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละคนให้มันลงตัวไปให้มันเคลียร์ชัดไปนะคะ แล้วก็สำหรับบางท่านเนี่ยถ้าทำงานบริษัทองค์กรช่วงนี้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้าเขาก็อาจจะมองคุณแบบสนิทใกล้ชิด ประหนึ่งเหมือนเป็นคนในครอบครัวหรือว่าให้ความไว้เนื้อเชื่อใจคุณค่อนข้างจะมาก ดังนั้นในเรื่องของการทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีสำหรับคุณค่ะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของมาตาก็คือเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวของเราบ้างนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของปัญหาในด้านสุขภาพ อืม คิดว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีคนที่ต้องไปตามหมอนัดไปตามแพทย์นัดหรือว่าไปออกกำลังกายตามที่เทรนเนอร์เขาได้นัดหมายคือไปมีคนที่เขาควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวเขาอยู่นะคะแล้วก็รวมถึงเนี่ยมันถึงเวลาที่ต้องฟังในสิ่งที่คุณหมอพูดต้องทำพฤติกรรมในสิ่งที่แพทย์เขาสั่งมาต้องดูแลสุขภาพตัวเองออกกำลังกายอย่างเคร่งครัดตามที่เทรนเนอร์ได้สั่งมานะคะคือเป็นช่วงของการที่เหมือนเขาก็เริ่มกลับมาดูแลสุขภาพแล้วก็ใส่ใจกับเรื่องสุขภาพของตัวเองมากขึ้นค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของโภคาคือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเกณฑ์จะซื้อจะขายมันค่อนข้างแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ มากๆเลยมันยังไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเท่าไหร่นะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีเคยมีความคิดหรือว่ามีความปรารถนามีความต้องการว่าอยากได้ที่ดินจังเลยอยากได้บ้านใหม่จังเลยมันก็ยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่มันจะได้มาสมหวังดังใจขนาดนั้นนะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นแผนที่เราคิดมาแล้วสักระยะหนึ่งอ่ะก็รอให้เกณฑ์การเงินมันดีขึ้นเดี๋ยวแผนตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้นะต่อมาค่ะตำแหน่งของมัชชิมาคือความพอประมาณปานกลางหรือสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกอยากจะเตือนนะคะโอคิดว่าสิ่งแรกที่มันวูบเข้ามาในใจเลยคือเป็นเรื่องของอุบัติเหตุทางน้ำอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะสำหรับเรื่องของการเดินทางไปไหนมาไหนขึ้นเรือโดยสารเรือหรือว่าลงเล่นน้ำเนี่ยช่วงนี้ถ้าหลีกเลี่ยงได้ถ้าคิดว่าว่ายน้ำไม่แข็งพอก็ไม่แนะนำให้เอ่อให้คุณไปเสี่ยงกับสถานการณ์เหล่านี้นะคะหรือว่าถ้าลงเรือก็สวมชูชีพดูแลตัวเองด้วยนะต่อมาค่ะบรรทัดที่สองไพ่ใบแรกตำแหน่งของ ตนุตัวตนของท่านในแนวทางการปฏิบัตินะคะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็มีความรู้สึกเลยนะว่าตัวของคุณเองเนี่ยก็มีเรื่องของความความคิดในแนวทางชีวิตใหม่ๆการจุดประกายไฟกับเรื่องราวใหม่ๆกับสิ่งใหม่ๆให้กับตัวของเราเองนะแล้วก็ถามว่าสามารถที่จะทำได้ไหมสามารถที่จะเป็นไปได้ไหมก็คิดว่ามีคนที่แบบคิดแล้วก็ลงมือทำเลยแบบว่าเอออยากเรียนรู้พัฒนาศึกษาความรู้ความสามารถตัวเองก็คือคิดแล้วก็เรียนเลยสมัครเรียนเลยอะไรประมาณนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของภาพรวมเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนำพาตัวเองไปสู่ทิศทางที่ดีก็ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคและปัญหาง่ายๆต่อมาค่ะตำแหน่งของกระดุมพระก็คือเรื่องของเกณฑ์การเงินโอ้โหพูดถึงเรื่องเงินและใจมาสลายค่ะช่วงนี้ ค่ะรายรับรายจ่ายนี่เยอะเหลือเกินอยู่ในจุดดู balance เหลือเกินแทบจะเกือบแบบพอดีพอดีนะคะแต่อย่างไรก็ตามแต่ก็ยังมีเงินที่ใช้จ่ายอยู่แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าจะต้องไปจ่ายเงินแบบฉับพลันสำหรับสิ่งที่คุณรักสำหรับสิ่งที่คุณแบบอยู่ภายใต้การดูแลของคุณเช่นถ้าคุณมีลูกก็อาจจะต้องเสียเงินกับการดูแลลูกถ้าคุณมีลูกหมาลูกแมวก็อาจจะต้องดูแลกับเขาในเรื่องแบบอาตัดขนไหมอาบน้ำไหมหรือว่าสุขภาพของ ลูกหมาลูกแมวของเรานั่นเองนะคะโอเคค่ะต่อมา ตำแหน่งของสหัชชะนะคะ ก็คือเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงช่วงนี้ก็คิดว่าน่าจะได้มีการแบบติดต่อกันในเชิงของโซเชียลมีเดียมากกว่าที่จะเจอกันซึ่งซึ่งหน้าเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ค่อยได้เจอเพื่อเพื่อนเท่าไหร่เลย นอกจากในโลกโซเชียลมีเดียแล้วก็โลกออนไลน์ แล้วก็สำหรับบางคนอาจจะมีคนที่เขาแบบมาหยิบยืมมาขอความช่วยเหลือจากเรานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นไปได้ทั้งเรื่องของเงิน หรือเป็นไปได้ทั้งเรื่องของความรู้ความสามารถที่เรามีแล้วเขาก็ขอความช่วยเหลือจากเรานั่นเองต่อมาค่ะตำแหน่งของพันธุก็คือเรื่องของญาติพี่น้องนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอนะ ญาติพี่น้องเนี่ยไม่ค่อยได้เจออะไรเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยได้สุงสิงซึ่งกันและกันเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าจังหวะเวลาว่างไม่ค่อยตรงกัน ไม่ได้มีใครโกรธใครเกลียดอะไรกันหรอกนะ แต่จังหวะเวลามันไม่ตรงกันจริงๆนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของปุตตะ คือเรื่องของลูกนะคะสำหรับท่านใดก็ตามที่คาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การจะมีบุตรบอกเลยว่าช่วงนี้ยากมากยังเป็นช่วงเวลาที่ยากอยู่ยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่จะได้รับข่าวดีนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดก็ตามที่มีลูกหลานอยู่แล้วนะคะในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเอ่อเขาอาจจะมีเรื่องของพฤติกรรมที่มันเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีพฤติกรรมที่มันมีความคิดแหวกแนวไปมากกว่าคนเดิมที่เคยเป็นมาเช่นแต่ก่อนเขาอาจจะสนใจเรื่องภาษาแต่ดีๆเข้ามาสนใจในเรื่องของสายวิทย์คณิตมากขึ้นก็เป็นไปได้นะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของอริศัตรูคู่อาฆาตบอกเลยว่า เออมันแปลความหมายได้สองแง่นะคือกำลังก่อร่างสร้างตัวก็คือกำลังคุกรุ่นกำลังมากำลังแบบมาทำความเสียใจให้กับเราอะไรเงี้ยหรือว่าบางคนเนี่ยคือเหมือนกับ อาจจะกำลังก่อกำแพงแบบว่าเลิกยุ่งตัดขาดคือกำลังเริ่มหรือกำลังตัดขาดนะอยู่ในช่วงระยะเวลาแบบแปลความหมายได้อยู่สองช่วงจังหวะนั่นเองนะต่อมาค่ะตำแหน่งของปัตตนิก็คือเรื่องราวของความรักสำหรับคนที่โสดก่อนเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับคนที่โสดเนี่ยในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่รู้ใจกันในที่ทำงานหรือว่าในที่โรงเรียนนั่นเองหรือว่าในสถานศึกษานะถ้าคุณอยู่ในช่วงวัยของการศึกษานะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับคำแนะนำหรือว่าได้รับคำปรึกษาจากคุณแฟนของเรานะคะก็ถือว่าสามารถจะเป็นพี่พึ่งพิงในเรื่องของมุมมองความคิดทัศนคติโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนแล้วก็การงานได้เป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะต่อมาค่ะบรรทัดที่สามไพ่ใบแรกตำแหน่งของมรณะสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้ก็คือเรื่องภาวะอารมณ์รุนแรงมากเลยนะคะคืออาจจะถ้าเป็นคุณผู้หญิงเราก็อาจจะประเมินว่าเอ๊ะประจำเดือนหรือเปล่ารอบเดือนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายนี่ก็เออก็อาจจะอ้างเรื่องนี้ไม่ได้ <laughs> อาจจะเป็นเรื่องของแบบภาวะฮอร์โมน ภาวะของอารมณ์ที่มันแบบพลุ่งพล่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็จะมีคนที่อารมณ์รุนแรงมากๆ แล้วก็เผลอสบถคำพูดรุนแรง เผลอพูดคำแรงๆออกมา ซึ่งถ้ามันเป็นการทะเลาะกับคนรักเนี่ยโอ้แน่นอนว่าคุณพูดไปคุณเสียใจแน่นอนนะคะ เพราะว่าราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนที่ขี้สงสาร เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะ การที่คุณแบบเหมือนพอทำร้ายใจคนรักของคุณไปแล้ว สุดท้ายแล้วคนที่เสียใจที่สุดก็คือตัวคุณเองนั่นแหละนะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของสุภะก็คือ เรื่องของสิ่งที่เป็นมงคลหรือว่าเป็นเรื่องราวข่าวดีในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ ก็เอ่อถ้าเป็นคนที่มีความรักหรือเป็นคนที่มีแฟนและกำลังคิดคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงาน ตรงนี้ก็ชัดเจนมากๆว่ามันมีโอกาสหรือมันมีแนวโน้มที่จะเป็นเช่นนั้นได้นะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะได้รับข่าวดีจากสังคมรอบข้างว่าเฮ้ยเขาจะแต่งงานแล้วนะ เขาจะมีลูกกันแล้วนะอะไรเงี้ย คือเหมือนกับมันเป็นเรื่องของข่าวดีเกี่ยวกับชีวิตของคนรอบตัว เกี่ยวกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวของเรานะคะ ก็เราก็เลยมีความสุขไปด้วยเพราะว่าเขาก็คือคนที่คุณรักนั่นเองต่อมาค่ะตำแหน่งของกรรมะการงานนะคะ การงานช่วงนี้ก็ออกอารมณ์แบบว่าเบื่องานเดิมๆ เบื่อความซ้ำซากจำเจ เบื่อที่เราจะต้องทำอะไรแบบเดิมๆอะไรเงี้ย เริ่มรู้สึกว่าแบบอยากหาทางใหม่ อยากหาทางเลือกอื่น อยากหาทางออกอื่นบ้างอะไรเงี้ยให้กับตัวเองบ้างนะคะ ก็จะมีคนที่รู้สึกถึงสิ่งเหล่านี้ในช่วงจังหวะเวลานี้มากๆเลยนะ ต่อมาตำแหน่งของลาภะก็คือเรื่องของความมั่นคงนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเอ่อบางทีมันอาจจะแปลความหมายได้ในเชิงของพฤติกรรม แล้วก็ความเป็นอยู่ในตอนนี้เนี่ย ช่วงนี้อาจจะมีคนที่นอนดึกเยอะมากๆ หรือว่าอาจจะติดซีรีส์ อาจจะติดละคร อาจจะติดดูหนังนะ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่นอนดึกนะคะ ตอนกลางคืนก็คือตาสว่างตาโตเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตำแหน่งต่อมาค่ะ ตำแหน่งของพญายักษ์ คือเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บที่ต้องระมัดระวัง ระมัดระวังเกี่ยวกับพวกข้อต่างๆข้อเข่าเอย ข้อกระดูกเอย ปวดแขนปวดหลังอะไรเงี้ย ช่วงนี้ก็จะเป็นนะคะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยในจุดจุดนี้ อย่ามองข้ามว่ามันเป็นโรคเล็กๆน้อยๆนะ ถ้าตรวจได้ก็ควรที่จะตรวจเช็คนะคะ และสองตำแหน่งสุดท้ายค่ะ ตำแหน่งของบริวาร ตำแหน่งของทาสาทาสี ลูกน้องคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของตัวเราเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าถ้าเป็นบริวารเพศเดียวกันเนี่ย คือเหมือนกับคุณอาจจะต้องสอนเขาเยอะ อาจจะต้องเทรนงานเขาเยอะ กว่าที่เราจะได้รับผลตอบรับ หรือว่าคุณภาพการทำงานที่มันเป็นไปแบบที่เราต้องการนะคะ คือเราต้องสอนเขาก่อน เราต้องบอกเขาก่อน แต่สำหรับบริวารที่เป็นเพศตรงกันข้ามในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย ใช้คำว่าไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ไม่ต้องพูดอะไรมาก ไม่ต้องสอนอะไรมาก มองตาก็รู้ใจ มันเหมือนกับมันเกิดมาเพื่อทำงานซึ่งกันและกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นในการทำงานถ้าเกิดว่าเราแบบไม่พร้อมที่จะเหนื่อย ไม่พร้อมที่จะไปเทรนงานหรือว่าไปสอนงานใครเลยเนี่ย เลือกบริวารเพศตรงกันข้ามช่วงนี้จะสามารถทำให้คุณเหนื่อยน้อยลงได้มากขึ้นนะคะโอเคค่ะ ก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีสิงห์ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกห้า นี้นะคะ